กลิ่นแรกนะคะก็คือกลิ่นของ Lemon นะคะ Lemon อันนี้ทุกคนรู้จักดีนะคะ เพราะว่าเราใช้ทำอาหารใช้ปรุงอาหาร แล้วก็ใช้ทำความสะอาดผสมในอุปกรณ์ซักล้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจาน ก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยจาก Lemon นะคะ ตัวต่อไปก็คือเปปเปอร์มินต์นะคะเปปเปอร์มินต์อันนี้เราใช้อย่างมากเลยนะคะ ในเรื่องของอาหารและยาดมที่เราใช้ในทุกวันนี้นะคะ ก็มีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเปิดทางเดินหายใจของเรานะคะ ให้รู้สึกโล่งขึ้นนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมดนะคะเปปเปอร์มินต์ก็ยังช่วยให้ร่างกายของเราเย็นขึ้นนะคะ เราสามารถเอาไปผสมกับครีมนะคะสำหรับนวด เวลาที่เราเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายหรือว่าการทำงานก็สามารถที่จะผสม1หยดนะคะ กับครีมที่เราใช้ปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็นวดตามร่างกายต่างๆได้เลยนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะที่กิฟชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือตัวลาเวนเดอร์ ตัวลาเวนเดอร์นะคะ เราจะได้ยินน้ำมันหอมระเหยตัวนี้เนี่ยในเครื่องสำอางมากมายหลายชนิดหลายยี่ห้อนะคะ และน้ำมันหอมระเหยจากลาเวนเดอร์เนี่ยยังถูกผสมอยู่ในน้ำหอมปรับอากาศนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ในบ้านนะคะ แต่ว่าความแตกต่างระหว่างลาเวนเดอร์ที่เป็นกลิ่นสังเคราะห์กับลาเวนเดอร์ที่เป็นน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติ 100% นะคะ จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ใครที่ได้ดม2กลิ่นนี้เปรียบเทียบกันเนี่ย ก็จะชอบลาเวนเดอร์จากธรรมชาติมากกว่านะคะ นอกจากที่เขาจะสกัดจากดอกไม้แล้วเนี่ยเขายังสกัดมาจากใบแล้วก็ส่วนอื่นๆของลาเวนเดอร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวกิฟจะมาอธิบายว่า Essential Oil แต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติและมีรายละเอียดความพิเศษของเขายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ